สบายดีเนาะสบายดีหมดซุผู้ซุคนเนาะสบายดีทางพี่น้องทางฝั่งไทยและก็ฝั่งลาวนะเจ้ามื้อนี้ก็อยู่กับช่องอันอ้นสุวันนะพน Channel นะเจ้ามื้อนี้ก็บ่าวอ้นอยู่ที่สถานีขนส่ง ขี่รถสายเหนือเนาะก็คือ ขี่รถที่จะไป ภาคเหนือนะเจ้าว่าจะเป็นพงสาลีซำเหนือเชียงขวาง แล้วก็หัวพันต่างๆเนาะตอนนี้อ้นก็อยู่ ที่สถานีเนาะเดี๋ยวเราจะมาเบิ่งกันว่าอัน อยู่ใน คิวรถนี่มันมีอิหยังแหน่อยู่ในคิวรถอยู่ในสปป.ลาวนี่มันมีอิหยังแหน่เจ้าคือกับคิวรถอยู่ประเทศไทยหรือบ่เดี๋ยวอ้นจะพา ทุกคนไปเบิ่งเนาะพาทุกคนไปชมว่าอยู่ภายใน มันมีขายหยังแหน่แล้วก็มี ไปภาคใดแด่ไปแขวงใดแด่เนาะ แล้วก็ถ้าจะขึ้นรถอยู่นครหลวงเนาะไป แขวงหัวพันหรือว่าแขวงอุดมไซนี่เราต้องเฮ็ดจั่งใดเนาะเดี๋ยวเรามาเบิ่งนำกันพี่น้อง นี่เนาะเดี๋ยวเราจะย่างเข้าไปทางในเลยพี่น้อง นี่ก็มีผู้โดยสารที่อันนั้นเนาะ นี่ก็จะเป็น คอกรถ ฝากรถจักรเนาะสำหรับผู้ใดที่มา รับพี่รับน้องก็สามารถฝากรถอยู่ในหรือว่าจะเป็นเกี่ยวกับว่า ถ้าจะไปต่างแขวงก็สามารถฝากรถอยู่นี่ได้เนาะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปเบิ่งข้างในกันเลย โอเคเนาะตอนนี้เราก็เข้ามาทางในพี่น้อง นี่ก็จะเป็นร้านขายประเภทขนมเนาะเครื่องกินต่างๆพี่น้องสามารถใช้ซื้อได้ นี่เนาะเข้ามาจะเห็น อันนี้เป็น ห้องปี้ขาย ปี้เขาเอิ้นว่าห้องขายปี้ Ticket Office นะพี่น้อง นี่ก็จะมี ไป แขวงหลวงพระบางเนาะหลวงพระบาง ก็มีจะเป็นเที่ยวเป็นเที่ยวไปพี่น้องจะมีเที่ยว 6:30 7 โมง 8 โมง 8 โมงครึ่ง 9 โมง 11 โมงแล้วก็1 โมง 4 โมงแล้วก็ 6 โมงแล้วก็มีเที่ยวกลางคืนแน่เนาะ 7 โมงครึ่ง 8 โมงครึ่งแล้วก็8 โมง 8 โมงครึ่งเนาะก็จะมีราคาตั๋วจะเริ่มต้นที่110,000 กีบเนาะ ก็จะมี130,000แล้วก็จะมี150,000สูงสุดคือ150,000 กีบเนาะ อันนี้เป็นรถตู้นะพี่น้องรถตู้หลวงพระบาง ก็จะมี เที่ยว7 โมง 7 โมงเช้าเนาะก็มีเที่ยว9 โมงก็เที่ยว10 โมง ก็เที่ยวภาคแลงเนาะก็คือ7 โมงเนาะ 19 โมง 00 ราคาของบัตรโดยสารก็เริ่มต้นที่ 150,000 เนาะ ก็คือรถตู้จะแพงกว่ารถเมล์พี่น้อง แล้วก็จะมีไปอุดมไซพร้อม อุดมไซจะมีเที่ยว 6 โมงเนาะ 6 โมงเช้า 6 โมง 45 แล้วก็จะมีเที่ยว 1 โมง 45 พี่น้อง แล้วก็จะมี 6 โมง 6 โมง 4 โมงเนาะ อันนี้จะเป็นรถเตียงนอนเด้อพี่น้องเด้อ ราคาก็ปี้ก็อยู่ที่ 270,000 กีบพี่น้อง อ๋อ อันนี้มาเบิ่งบ่อแก้วพี่น้อง บ่อแก้วก็จะมีเที่ยว 10 โมงเนาะ เที่ยว 10 โมง แล้วก็จะมีเที่ยว 5 โมง มีสองเที่ยวของแต่ละมื้อพี่น้อง ราคาเริ่มต้นก็ 420,000 กีบพี่น้อง
ยิ้มอยู่หั่นแหละ
จะมีหลวงน้ำทาเนาะ จะมีสองเที่ยวคือกัน ก็คือเที่ยวตอนเช้ากับเที่ยวตอนเช้า 8 โมงครึ่ง แล้วก็ไปเมืองต้นเผิ้งนี่ราคาแม่น 450,000 กีบพี่น้อง แล้วก็จะมีไปหลวงน้ำทาเนาะ ก็หลวงน้ำทาก็ 330,000 กีบพี่น้อง เดี๋ยวเรามาเบิ่งพงสาลีเนาะ พงสาลีก็จะมีอยู่สองเที่ยว เที่ยว 7 โมง 15
เออมัน
แล้วก็เที่ยว 6 โมงแลงเนาะ
ปีผู้นึงหันไปขึ้นอยู่ดอนหนุนกับปากมันหั่นแหละอยู่รถนะ
ก็ราคา 380,000 กีบเนาะ ค่าตั๋วเนาะพี่น้อง
คือปีน่ะ
ก็จะมีไปเมืองใหม่เนาะ จะมีเมืองใหม่ เมืองปากมองเนาะ ตามนี้เลยพี่น้อง ภาคเหนือ อันนี้ก็จะมีไปหนองแฮด หนองแฮดเนาะ แล้วก็ราคา 220,000 กีบ
โอ้เพิ่นเป็นรอเนาะเพื่อหัวหย่องปาน
เมืองคำ 190,000 เนาะ ถ้าไปเชียงขวางพี่น้อง จะมีอยู่ 7 เที่ยวเนาะต่อมื้อ ก็เที่ยวตอนเช้าก็ 6 โมงครึ่งเนาะ รถจะออก 6 โมงครึ่ง แล้วก็เที่ยว 7 โมง 30 นาที แล้วก็สิมีเที่ยว 9 โมงเช้า แล้วก็
เจ็ด คน
เที่ยว 3 โมงแลง เที่ยว 5 โมง แล้วก็เที่ยว 6 โมงพี่น้อง แล้วก็เที่ยวกลางคืนก็จะมี 8 โมง 00 เนาะ 20 โมง 00 ก็ราคาบัตรตั๋วเนาะ ราคาอยู่ที่ 770,000 กีบ แล้วก็จะมี 190,000 เนาะ เป็นไปภูคูนพร้อมพี่น้อง ถ้าไปซำเหนือนะพี่น้อง ซำเหนือจะมีอยู่หกเที่ยว เที่ยว 7 โมงครึ่ง 7 โมง แล้วก็เที่ยว 9 โมงครึ่ง เที่ยว 12 โมง แล้วก็เที่ยว 2 โมงแลงเนาะ เที่ยว 5 โมงแลง แล้วก็ 6 โมง 6 โมง 00 เนาะ ราคาบัตรแม่น ราคาปี้เนาะ 350,000 เนาะ แม่นเพิ่นติดไว้เนาะ มีบอกเนาะ อันนี้จะไปไซสมบูรณ์ ไซสมบูรณ์จะมีสามเที่ยว มีเที่ยว 7 โมงครึ่ง 9 โมงครึ่ง ก็ 1 โมง อันนี้จะมีรถตู้แล้วก็รถอันนั้นเนาะ ถ้าเป็นรถเมล์จะมีอยู่เที่ยวเดียว รถตู้สองเที่ยวไปล่องแจ้ง ราคา ไปล่องแจ้งนี่ราคา 120,000 พี่น้อง ถ้าไปไซสมบูรณ์แล้วก็ 90,000 แล้วก็ไปเมืองแมด อ๋อ อันนี้มี ไปไชยบุรีมีห้าเที่ยว มี 7 โมง 7 โมงเช้า 8 โมง แล้วก็ 9 โมง แล้วก็ 11 โมงครึ่ง แล้วก็ตอนแลงเนาะ 18:00 ราคาบัตรแม่น 130,000 กีบพี่น้อง นี่เนาะพี่น้อง ถ้าไปแก่นท้าวเนาะ จะมีอยู่เที่ยวเดียว ก็คือ 9 โมงครึ่งพี่น้อง 100,000 กีบเนาะ ค่าปี้ไปบ่เต็นแหน่ บ่แตนแหน่ มีอยู่เที่ยวเดียวก็คือ 10 โมงครึ่ง ราคาปี้แม่น 120,000 เนาะพี่น้องเนาะ ถ้าไปปากลายไชยบุรีก็ 200,000 เนาะ อันนี้เพิ่นน่าจะอัปเดตราคาใหม่บ่พี่น้อง จะมีสารคามเนาะ ไปสารคาม แล้วก็มีไปกาสี เดี๋ยวเราจะย่างเบิ่งรอบๆ พี่น้อง อันนี้ก็จะเป็นร้านเนาะ ร้านกินฟอกกินเฝอต่างๆ เนาะ สำหรับผู้โดยสารที่อันนั้น นี่เนาะพี่น้อง เป็นรถตู้ไปท่าลาด อันนี้ไปไชยบุรีเนาะ เมืองน่าน เป็นรถตู้เลยพี่น้อง ก็ช่วงบ่ายก็รถจะบ่หลายเนาะ ตอนอ้นมานี่ประมาณ 2 โมง 3 โมงละ อันนี้ไปซำเหนือพี่น้อง รถไปซำเหนือ รถเมล์ไปซำเหนือพี่น้อง กำลังออกไปหารถตู้เนาะ ไปเชียงขวาง นี่เนาะ ย่างเลาะๆ เบิ่ง อันนี้ไปปากงอง อันนี้ไปอุดมไซพี่น้อง นี่ไปหลวงพระบาง รถตู้ไปหลวงพระบาง ก็มีผู้โดยสารที่กำลังที่จะขึ้นรถ รอท่าขึ้นรถไปบ่อแก้วพี่น้อง อันนี้ไปเหนือสุดเนาะ พงสาลี โซนทางนี้ก็จะเป็นโซนห้องน้ำเนาะ ราคาก็บริการก็ต่อหนึ่งครั้งก็ 2,000 กีบเนาะ นี่ไปหลวงพระบางรถตู้ นี่เนาะ นี่เนาะ พี่น้องเนาะ อยู่นี่ก็บ่มีหยังหลายพี่น้อง ก็มีแต่ส่ำนี้ล่ะตามที่เห็นนะพี่น้อง มีขายเสื้อผอกเสื้อผ้าอยู่ในคิวเป็นนี้ อันนี้เป็นขนมเนาะ นำเข้าจากไทยเป็นเลเป็นหยัง อาจจะมีขายเพชรนมต่างๆเนาะ ข้าวจอกข้าวจี่เนาะ ซื้อเหมือนตอนลูกตลาดได้นั่น จะมีร้านก็จะบ่หลายปานใดนี่เนาะ โอเคเนาะ ก็มื้อนี้ก็ส่ำนี้เนาะสำหรับการรีวิวคิวรถไปภาคเหนือของลาวเนาะ ผู้ใดมักคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลก์กดแชร์กด Subscribe บ่าวอ้นเด้อ เจอกันคลิปหน้าเนาะ เดี๋ยวบ่าวอ้นสิพาไปเบิ่งคิวรถทางภาคใต้เนาะ คิวรถสายใต้เนาะเขาเอิ้นว่า สำหรับมื้อนี้ก็ลาไปก่อนพี่น้อง บ๊ายบาย